พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหาร มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง เป็นเส้นทางประตูการค้า ขนส่งสินค้าที่สำคัญ ที่จะนำสินค้าจากประเทศ ส่งออกไปสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รวมไปถึงสาธารณรัฐประชาชนจีน เส้นทางนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการสร้างความเจริญเศรษฐกิจชายแดนให้กับประเทศ จากความสำคัญดังกล่าว กรมทางหลวงชนบทจึงได้มีการดำเนินการปรับปรุง และเปิดใช้ถนนสายมหสามศูนย์หนึ่งเก้า แยกทลสองหนึ่งสอง บ้านบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงคมนาคม ในการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานทางหลวงชนบท สนับสนุนการคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยว โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงถนนสายนี้ให้มีความสมบูรณ์ ในช่วง สี่ กิโลเมตรแรก ได้ขยายถนนจาก สอง ช่องจราจร เป็น สี่ ช่องจราจร ส่วนที่เหลือดำเนินการก่อสร้างถนนใหม่ทั้งหมด จนไปถึงจุดสิ้นสุดโครงการ เชื่อมกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง โดยเป็นถนนผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับ กว้างช่องละ สามจุดห้า เมตร มีทางเท้าบริเวณชุมชน พร้อมสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก สี่ แห่ง ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง เครื่องหมายจราจร สิ่งอำนวยความปลอดภัย และระบบระบายน้ำ ระยะทาง สิบสี่จุดสองหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตร ใช้งบประมาณ แปดร้อยสี่จุดหนึ่งห้าเก้า ล้านบาท ถนนเส้นนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพการขนส่งระหว่างนิคมอุตสาหกรรมกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง สู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และจังหวัดใกล้เคียง ได้แก่กาฬสินธุ์และนครพนม
เส้นทางนี้ก็มีความสำคัญนะครับกับการขนส่งนะครับสินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านชุมชน แล้วก็สินค้าทางอุตสาหกรรมจากภาคตะวันออก มาภาคอีสาน แล้วก็ เข้าสู่ทางด้าน นครพนม แล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้สะดวก และปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ
ผลตอบรับเป็นไงครับ
ก็ ผลตอบรับประชาชนในพื้นที่ก็ ถูกใจนะครับ เพราะว่าเกิดการ เจริญเติบโต สร้างความเจริญเติบโต สร้างความปลอดภัยในพื้นที่สองข้างทางตลอดแนว สิบ กว่ากิโลนี่ครับ
อืม ก็ต่อไปจะทำอะไรเพิ่มครับ
ต่อไปก็จะอาจจะปรับปรุงนะครับ เพิ่มเติมไฟฟ้าแล้วก็ป้ายเตือนซึ่งอาจจะยัง ไม่ครบถ้วนนะครับ ก็จะหางบมาเพิ่มเติมทางด้านไฟให้มันครบตลอดแนว สิบ กว่ากิโลนี่ครับ แล้วก็เพิ่มป้าย เตือนต่างๆให้ให้มากขึ้นอีกครับ แล้วก็จะมีโครงการก่อสร้าง ตอนที่สองหรือเฟสสองอีกโครงการหนึ่งซึ่งกำลัง ประชุมคณะกรรมการราคาเบื้องต้น แล้วก็จะจ่ายค่าชดเชยให้แก่ชาวบ้านงานเวนคืนเร็วๆนี้สักประมาณ ปลายเดือนมีนานี่ครับเฟสสองตอนที่สองไปอีกสิบสามกิโลนะครับตอนที่สอง
ถนนสายนี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการคมนาคมขนส่งอย่างเต็มประสิทธิภาพ ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยและมั่นใจให้แก่ประชาชนที่สัญจรบนเส้นทางดังกล่าว รวมทั้งจะช่วยแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดในตัวเมือง รองรับการเจริญเติบโตของเมืองในอนาคตได้อย่างเป็นรูปธรรม และยังช่วยสนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ส่งเสริมการเพิ่มขีดสมรรถนะทางเศรษฐกิจของประเทศ ตามนโยบายส่งเสริม และยกระดับเปิดประตูการค้าการท่องเที่ยว เชื่อมโยงการเดินทางทุกมิติ สอดรับกับวิสัยทัศน์ของรัฐบาล ในการเป็นศูนย์กลางขนส่งของภูมิภาค เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ กระจายความเจริญจากเมืองใหญ่สู่เมืองเล็กอีกด้วย สุธีมาลัยทองถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดมุกดาหาร